แม้จะถูกจัดว่าเป็นนก แต่เพนกวินก็เป็นนกที่บินไม่ได้ สัตว์โลกที่มีหน้าตาน่ารักอาศัยอยู่บริเวณซีกโลกทางใต้ หรือขั้วโลกใต้ แต่บางสายพันธุ์ เช่นนกเพนกวินกาลาปากอส ก็อาศัยอยู่ใกล้ๆแถบเส้นศูนย์สูตรด้วย โดยมีทั้งหมด สิบเจ็ด สายพันธุ์ ส่วนคำว่าเพนกวินนั้น มีกะลาสีเรือชาวเวลคนหนึ่งเป็นคนตั้งให้ ซึ่งคำว่าเพนกวินในภาษาเวลหมายถึงหัวสีขาวและยังมีเรื่องราวของเพนกวินอีกมากมาย ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ติดตามได้ใน แปด เรื่องจริงสุดเจ๋งของเพนกวินกันได้เลยครับ หนึ่ง บรรพบุรุษของเพนกวิน เพนกวินมีวิวัฒนาการมาจากนกที่ปีกไม่สามารถบินได้ แต่กลับว่ายน้ำได้คล่อง ที่มีชื่อว่าไวมานูถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเพนกวินเลยก็ว่าได้ โดยไวมานูมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีนประมาณ หกสิบสอง ล้านปีก่อน มีรูปร่างที่เพรียวยาวแตกต่างจากเพนกวินในปัจจุบันมาก โดยฟอสซิลของไวมานูปัจจุบันพบได้ที่นิวซีแลนด์ ขณะที่เพนกวินในยุคปัจจุบันเป็นนกที่ถือกำเนิดมานานกว่า สี่สิบ ล้านปีก่อน จากการศึกษาพบว่าเพนกวินสกุลแอปเทนโนได เพนกวินชนิดที่ใหญ่ที่สุดเป็นต้นสายพันธุ์ของเพนกวินทั้งหมดในปัจจุบัน ก่อนที่แต่ละสกุลจะแยกสายวิวัฒนาการของตัวเองขึ้นมา สอง เพนกวินบินไม่ได้แต่ว่ายน้ำคล่อง เพนกวินจัดอยู่ในประเภทของสัตว์ปีก เป็นนกแต่บินไม่ได้ เพราะปีกของพวกมันมีลักษณะคล้ายครีบปลาเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ เลยไม่สามารถใช้ปีกในการบินได้เหมือนนกทั่วไปแม้จะว่ายน้ำได้และใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เพนกวินไม่สามารถหายใจในน้ำได้ แต่กลับกลั้นหายใจในน้ำได้นานมาก และยังว่ายน้ำได้เร็วเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดำน้ำได้ลึกถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร อาจเป็นพรสวรรค์ที่มีไว้สำหรับว่ายหนีเอาตัวรอดจากสัตว์นักล่าต่างๆก็เป็นได้ สาม เพนกวินมีหน้าท้องไว้กักเก็บความร้อน หน้าท้องของเพนกวินจะมีไขมัน ซึ่งจะช่วยกักเก็บความร้อนของร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม เลยไม่ต้องสงสัยว่าเพนกวินอยู่กับความหนาวเหน็บได้อย่างไร และตรงหน้าท้องของพวกมันก็ยังมีขนที่มีคุณสมบัติพิเศษอีกด้วย โดยเวลาที่อยู่บนบก ขนเพนกวินจะตั้งตรงเพื่อลดการสูญเสียความร้อน แต่เมื่อว่ายลงไปในน้ำ ขนชั้นนอกของเพนกวินจะลู่แนบลำตัวเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ เวลาที่เพนกวินอยากจะเคลื่อนที่ไปให้เร็วขึ้น มันจะใช้วิธีเอาหน้าท้องไถลไปตามทางลาดชัน หรือพื้นที่ลื่นเป็นน้ำแข็ง แทนการเดินต้วมเตี้ยมที่ค่อนข้างช้าของพวกมัน สี่ ตีนเพนกวินเหมือนตีนเป็ด เวลาเพนกวินเดินบนบกจะเดินตัวตรงอย่างช้าๆ เพราะว่าขาของมันสั้น แต่ก็มีความแข็งแรงมากอยู่ มันสามารถเดิน วิ่ง กระโดด และปีนป่ายได้เป็นอย่างดีบนก้อนน้ำแข็ง แต่ถ้าเพนกวินได้ลงน้ำเมื่อไหร่ บอกเลยว่าความคล่องแคล่วว่องไวต่างกับเวลาที่เดินบนบกเอามากๆ นั่นเป็นเพราะว่าตีนของเพนกวินนั้นมีลักษณะเป็นพังผืดเหมือนกับตีนเป็ด และยังมีเล็บที่แข็งแรงใช้สำหรับว่ายน้ำ มีหางไว้ใช้เป็นหางเสือ และใช้ทำให้ก้อนน้ำแข็งแตกได้ง่าย ห้า เพนกวินมีสายตาที่ว่องไว เพนกวินจะมีดวงตาเล็กๆ มีสีสันต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ อย่างเช่น สีดำ สีขาว สีเหลือง และสีส้ม ถึงแม้ว่าขนาดดวงตาจะเล็กนิดเดียว แต่ตาของเพนกวินไวต่อการมองเห็นมาก และปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดี ทำให้หลบหลีกจากการจู่โจมของศัตรูได้ทันท่วงที แถมยังสามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนอีกด้วย หก เพนกวินสื่อสารด้วยการส่งเสียงดัง เพนกวินเป็นสัตว์สังคม อยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาที่จะติดต่อสื่อสาร มันจะส่งเสียงดังเรียกหากัน ส่วนเวลาทักทายก็จะใช้ปากหรือคอถูกัน โดยเสียงของเพนกวินแต่ละตัวจะมีความถี่เฉพาะตัวที่ต่างกัน เวลาส่งเสียงเรียกฝูง หรือลูกของมัน จึงสามารถจดจำเสียงกันได้ ในกรณีที่เพนกวินรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย หรือมีศัตรูเข้ามาใกล้ ก็จะเปล่งเสียงร้องเพื่อเรียกครอบครัวให้มารวมตัวกัน และที่จัดว่าเจ๋งสุดๆก็คือ เพนกวินสามารถจำเสียงของคู่รักได้เป็นอย่างดี มนุษย์อาจแยกแยะเสียงและหน้าตาของพวกมันไม่ได้ แต่เพนกวินด้วยกันเอง มันแยกแยะได้ เจ็ด เพนกวิน สัญลักษณ์แห่งรักแท้ เพนกวินเป็นสัตว์ที่ถูกจัดว่ามีรักแท้ รักเดียวใจเดียว ซึ่งได้แก่เพนกวินสายพันธุ์จักรพรรดิ เพราะพวกมันจะไม่เปลี่ยนคู่เลยตลอดฤดูผสมพันธุ์ที่อยู่ในช่วงฤดูหนาว โดยเพนกวินจักรพรรดิจะต้องเดินทางไกล ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จากฝั่งทะเลไปยังพื้นที่ผสมพันธุ์ เมื่อได้พบกับคู่แท้ก็จะพากันไปปฏิบัติภารกิจรัก และตลอดทั้งฤดูผสมพันธุ์นั้น พวกมันจะอยู่ด้วยกันไม่เปลี่ยนคู่เลย และตัวผู้กับตัวเมียยังผลัดกันช่วยกกไข่ เลี้ยงดูลูกน้อยจนกว่าจะเติบโต นอกจากเพนกวินจักรพรรดิแล้ว ก็ยังมีเพนกวินสายพันธุ์เจนทู ซึ่งถูกยกให้เป็นสัตว์ที่มีความรักซื่อสัตย์ แถมวิธีจีบสาวยังโรแมนติกอีกต่างหาก โดยเพนกวินเจนทูตัวผู้จะไปเสาะหาก้อนหินที่เกลี้ยงเกลา สวยงามที่สุดมาให้กับเพนกวินตัวเมียที่หมายปอง ถ้าหากตัวเมียรับรักก็จะนำก้อนหินนั้นไปไว้ในรัง เท่ากับว่าเป็นการประกาศว่าทั้งคู่จะครองรักกันอย่างเป็นทางการ และจะอยู่กินด้วยกันไปตลอดชีวิต แปด ลาล่า เพนกวินผู้เดินไปซื้อปลาเองที่ตลาด แม้เพนกวินจะดูน่ารัก แต่คงยากหากจะนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน ใครจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สื่อที่ชื่อเรียวทีวีได้ไปสัมภาษณ์ครอบครัวนิชิโมโตะในหมู่บ้านเล็กๆของญี่ปุ่น ซึ่งได้ช่วยเพนกวินจักรพรรดิตัวหนึ่งที่ปีกหักจากการติดอวนดักปลาของชาวประมง พอรักษาจนมันหาย มันกลับไม่ยอมไปไหน ครอบครัวนิชิโมโตะเลยตัดสินใจเลี้ยงไว้ และทำห้องเล็กๆติดแอร์ให้อยู่ พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าลาล่า เรื่องที่ทำให้เจ้าเพนกวินลาล่าโด่งดังเป็นอย่างมากในตอนนั้น คือในทุกวันมันจะเดินเตาะแตะเตาะแตะไปที่ตลาดเพื่อซื้อปลาเอง โดยสะพายเป้รูปเพนกวินเอาไว้ด้านหลัง ระหว่างทางก็จะมีคนคอยฉีดน้ำเพิ่มความสดชื่นให้ เรียกได้ว่าเป็นเพนกวินที่ฉลาดและแสนรู้เอามากๆ ถึงแม้วันนี้เจ้าลาล่าจะจากไปแล้ว แต่เรื่องของมันก็ยังคงเป็นตำนานที่น่าประทับใจ ปัจจุบันเพนกวินยังได้กลายเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้แสดงตามสวนสัตว์ หรือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆทั่วโลก ทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับคนที่อยากไปสัมผัสกับความน่ารักและแสนรู้ของพวกมัน ในขณะที่สถานการณ์ของเพนกวินที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วง เพราะบางชนิดก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพวกมันซึ่งคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก หากจะไม่มีเพนกวินอยู่บนโลกนี้จริงๆ